รามเกียรติ์ฉบับมหาชน ตอนที่ 2 กำเนิดทหารพระราม กล่าวถึงฤๅษีโคดม ได้ฟังนกกระจาบขอให้ตนมีลูกก็เห็นจริง แต่ไม่คิดจะกลับไปบ้านเมือง จึงตั้งพิธีชุบนางกาลอัจนา มีลูกสาวชื่อสวาหะ และลูกชายอีกสองคนจากพระอินทร์และพระอาทิตย์ ต่อมาทั้งสองถูกฤๅษีสาปให้เป็นลิง ชื่อกากาศและสุครีพ ส่วนสวาหะถูกแม่สาปให้ไปยืนตีนเดียวเหนี่ยวกินลมที่เขาจักรวาล นางก็มีลูกชื่อหนุมาน พระพายพาหนุมานไปเข้าเฝ้าพระอิศวร ทูลว่า
นี่คือหนุมาน ลูกนางสวาหะตามเทวบัญชา
พระอิศวรทอดพระเนตรเห็นลักษณะท่าทางก็โปรดว่าเหมาะที่จะเป็นทหารพระราม